เนี่ย พูดไปตั้งนานนะครับลืมกดสตาร์ทนะครับเนี่ย
แต่ว่ามหาวงศ์มักเลยกูแตก นี่เลยหลับเบิดเลย องค์แตกก็เสียวอยู่บนเดียว
นะครับครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับเดินทางมา
แต่ว่านี่เฮ็ดกันไว้บ่ให้กูแตกเจ้ห้องไปเบิด
แต่ใกล้แต่ไกลนะครับมาร่วมงานนะครับ
โอ้บ่ให้องค์บ่ให้องค์แตก
ฐานที่เฮ็ดขึ้นมานี่พี่น้อง
บรรจุรัตนมงคลนะครับนี่พระอาจารย์มหาออดี้นะครับนี่
เปียกเปียก รวมแล้วแม่
นะครับงัดมาทั้งกุฏิเลยนะครับนี่
เด้อเด้อ
เด้อนะครับ
อืม อ่าเฮ็ด อันนี้ตามเจตนารมณ์พระเดชพระคุณ
ครูบาอาจารย์นะครับนี่
หลวงตาได้เวลาแล้วแม่นบ่
พระอาจารย์สอนรามนะครับพระอาจารย์สงกรานต์นะครับนี่พระอาจารย์สายฝนนะครับนี่
เอาจังซี่ซะ
งัดมาทั้งกุฏิเลยนะครับนี่
เนาะหลวงตาว่า คันแล้วบ่ละโยกองค์วัดก่อนองค์สุดท้ายจังเป็นชยันตุ
อืม
จ้ะ
ยกองค์น้อยเข้ามาก่อนบ่
ครับแม่นไป
โอ้
เอาเลยครับผม
นะครับเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับอย่าเอาหนีนะลมเด้อนี่ แดดสีแห้งเป็นพิเศษ เว้ย นะครับคณะช่างไม่ร้อนนะครับนี่ นะครับพระอาจารย์วิเศษนะครับ พระอาจารย์นักกมลนะครับนี่
เอาตั้งข้างล่าง
เอา
ระวัง
พระอาจารย์โจ้ผมมากังร่มให้เยอะนี่
นี่
องค์น้อย
โอ้ยนะครับ
องค์น้อยเอาไปนี่องค์ใหญ่เอาลงในนี่
นี่นะครับนี่
องค์ใหญ่ขึ้นสะก่อนพระเจ้าองค์น้อย
นะครับพระอาจารย์ยันยงนะครับ อยู่โน่นนะครับนี่
ไปที่ไหน เสพิเศษ
โอ้ย
เด้ บ่แม่นธรรมดา